ด่วนจีนชี้ทีมชาติไทยทรุดหนักแน่หลังแพ้ แปดศูนย์ ก่อนเจอกันคัดบอลโลก ขณะที่แฟนบอลไทยโคตรงง สมาคมฟุตบอลเงียบจัดปล่อยจอยสุดๆหลังแพ้เละ ด้านญี่ปุ่นตัวเต็มโชว์เถื่อนถล่มคู่แข่งกระจุยเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยแต่ช่วงแรกแนะนำเลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเองกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้ว ซื้ออย่างซื้อสิ แนะนำให้ซื้อของมีประโยชน์ทั้งนั้นต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ยังคงอยู่เป็นควันหลงหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรา ไปแพ้จอร์เจีย แปดต่อศูนย์ ด้วยชุดที่ไม่ full team แพ้ขาดลอยแบบสู้ไม่ได้ เป็นข่าวดังไปทั่วโลกที่ไทยเนี่ยพูดถึงกันทั่วทุกวงการว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไทยถึงแพ้ แปดต่อศูนย์ ได้ มีหลายปัจจัยเราพูดกันไปต่างๆนานาแล้วนะครับ สโมสรไม่ปล่อยตัว การบริหารงานสุดห่วยของสมาคมฟุตบอล แล้วก็มีหลายเรื่อง มาโน่โพกิ้งก็โดนวิจารณ์ทั้งเรื่องของแท็กติกวิธีการ ล่าสุดนะครับคุณผู้ชม คู่แข่งของทีมชาติไทย อย่างทีมชาติจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกับจีนในคัดบอลโลกเดือนพฤศจิกายน นี่คือแมตช์ที่สำคัญ ผมบอกเลยแมตช์นี้ถ้าเกิดไทยเราแพ้จีนคาบ้าน กระแสมันจะโหดกว่านี้มากๆ แต่ถ้าชนะมันก็สามารถเอาตัวรอดได้ กระแสก็จะกลับมาคึกคักได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญ แต่ไทยเราเนี่ยทิ้งการเตรียมทีมที่ดีไป เพราะเราไม่ได้ใช้ชุดเต็ม สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะเจอจีน ลงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์หนนี้เลย ไม่มีเลยนะครับ ขณะที่จีนเองเขาใช้ชุดเต็มอุ่นเครื่อง หาข้อผิดพลาด เพราะเขารู้ว่าฟอร์มเขาไม่ดี เขาก็มีการอุ่นชนะเวียดนาม การเตรียมทีมของจีนกลับเป็นว่าดีกว่า มีความมั่นใจมากกว่า ส่วนไทยเราไปแพ้จอร์เจีย แปดต่อศูนย์ เชื่อเถอะครับ มาโน่โพกิ้ง ความมั่นใจหดหาย แล้วก็นักเตะทีมชาติไทยที่จะไปเล่นเจอจีนใน สิบเอ็ด ตัวจริงเจอจอร์เจีย มีอยู่แล้วกฤษดาวีระเทพ นักเตะเหล่านี้ผมเชื่อว่าก็ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาเหมือนกัน หลอนเหมือนกันนะครับ แพ้ แปด ลูกอะจริงๆคุณผู้ชม แข่งบอลแล้วแพ้ แปดศูนย์ เนี่ย เป็นอะไรที่โหบอกเลยว่าเสียหายหนักมาก ล่าสุดคิดไซโค้งออกมาตีบทความของสื่อเมืองจีน ที่เขาออกมาเปิดเผยว่า ทีมชาติไทยแพ้จอร์เจีย แปดต่อศูนย์ ถึงแม้ว่านักเตะชุดนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ในทีมคัดบอลโลก แต่เชื่อมั่นว่ามันจะเป็นผลกระทบที่หนักสุดๆของทีมชาติไทย โดยเขาเป็นทางฝั่งกูรูวิเคราะห์เกมของ Sport Weekly อย่างมาเตอร์ชิง เขาบอกเลยนะครับว่าทีมชาติไทยจะต้องเจอความกดดันและภาระที่หนักอึ้งขึ้นไปอีก เพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเอาชนะทีมชาติจีนในเกมคัดบอลโลกเพื่อกอบกู้ศรัทธากลับคืนมาให้ได้ ซึ่งจุดนี้เองจะเข้าทางทีมชาติจีนที่ลงเล่นด้วยความกดดันน้อยกว่า และจีนมีการเตรียมทีมที่ดี มีการแก้ไขข้อผิดพลาดแล้ว เพราะฉะนั้นความกดดันทั้งหมดจะตกไปอยู่ที่ไทย นี่ครับ อันนี้เป็นสื่อจีนออกมาเปิดเผย ก็มีโอกาสที่เราจะกดดันหนักนะ เพราะ คุณผู้ชม ก่อนจะเจอจีนน่ะ เราไม่ได้ลองแท็กติก สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะเจอจอร์เจียจริงๆ เราคงจะเล่นในแบบฉบับที่เราคุ้นเคย การเก็บตัวฝึกซ้อมไม่ได้เป็น สิบ วันแน่นอน เพราะก่อนที่จะเจอจีนมันก็เป็น ฟีฟ่าเดย์ปกติ จริงอยู่ที่ไทยลีกจะเลื่อน แต่สโมสรก็มี เอ เอฟ ซี Champions League ก็จะต้องปล่อยนักเตะมาหลังจบโปรแกรม เอ เอฟ ซี Champions League นักเตะ เจลีก หรือยุโรปก็ต้องมาในวันที่ สิบสาม หลังจบโปรแกรมฟุตบอล เพราะฉะนั้นเราแข่ง สิบหก ก็จะมีเวลาเตรียมทีมแบบเต็มๆ คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณ สาม วันเท่านั้น คุณผู้ชม ก็ถือว่าเหนื่อย แต่กลับกันลองคิดภาพถ้าเกิดเราฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ จริงจังกับมันในการไปอุ่นเครื่องกับจอร์เจียกับเอสโตเนีย ลองเลื่อนสักหน่อยกับโปรแกรมไทยลีก แล้วให้ ชุดเต็มมาสโมสรปล่อย สิบเอ็ด ตัวจริงตัวหลักหมด ไปเก็บตัวที่ยุโรปก่อนแข่งสัก สี่ วันให้มีเวลาปรับสภาพร่างกาย ผมคิดว่าเราเจอจอร์เจียทรงจะดีขึ้น และมีลุ้นที่จะชนะเอสโตเนีย ถ้าเป็นแบบนั้นทีมชาติไทยจะมีความมั่นใจมากขึ้น เฮ้ย กูชนะยุโรปมา แล้วจีนในเอเชียเราก็มีสิทธิชนะได้ ชนะเอสโตเนียมา หรือแม้กระทั่งสู้กับจอร์เจียเล่นกับคาวาสเคเลียสูสี มันจะเพิ่มความมั่นใจที่ดี เอ้ย เราจะเจอจีนด้วยกระแสที่มันคึกคัก แต่พอแพ้ แปดศูนย์ ครับ เจอจีนด้วยกระแสที่มันลดลงไป มัน drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด ก่อนเจอจีนมีแต่เรื่องดราม่า นี่แหละคือการวางหมากการบริหารที่ผิดพลาดตั้งแต่ต้น สุดท้ายมันก็จะส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยโดยตรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคุณผู้ชม เออ แต่สิ่งที่ตอนนี้แฟนบอลชาวไทยตั้งคำถาม เราแพ้ขาดลอยตัวไม่เต็มแบบนี้การทำงานแย่มากกับการบริหารงานต่างๆ แต่คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเงียบกริบครับคุณผู้ชม จริงๆเขาควรจะออกมามีเอฟเฟกต์ตั้งแต่เมื่อวานนี้ออกมาพูดถึงอะไรบ้าง นี่มีแค่มาดามแป้งที่เขาเป็นผู้จัดการทีมออกมาขอโทษออกมาพูด แต่สมาคมกีฬาฟุตบอลที่เป็นฝ่ายบริหารที่เป็นเกี่ยวข้องโดยตรงกับทีมชาติไทย ยังไม่มีการออกมาพูด จนถึงนะผมที่อัดคลิปในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ วันเสาร์เวลา สิบโมงผมยังไม่เห็นนะ หลังจากนั้นผมไม่รู้แต่ที่รู้ว่ามันช้าไปแล้ว อย่างน้อยต้องมาออกมีเอฟเฟกต์ตั้งแต่วันศุกร์ออกมาพูดถึงบ้าง ออกมาชี้แจงอะไรหน่อย ไม่ใช่ปล่อยจอยแบบนี้ครับ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยไม่แปลกใจที่สมาคมกีฬาฟุตบอลจะโดนด่าจะโดนวิจารณ์ยับ เพราะเขาทำงานกันแบบนี้ ทำงานกันแบบไม่เห็นคุณค่าทีมชาติไทยอะไรเลย ไม่มี power ที่จะสั่งสโมสรให้ปล่อยตัวอะไรได้ทั้งนั้น เรียกได้ว่าก็อยู่กันแค่แค่ครบวาระแล้วก็ไปเท่านั้นครับ ทำเอาแฟนบอลชาวไทยด่ายับ เรียกได้ว่าจบไม่สวยแน่นอนชุดนี้ การบริหารงานช่วงที่ผ่านมาผลงานทีมชาติไทยย่ำแย่สุดๆ อันนี้คือเรื่องจริงที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ จนถึงทุกวันนี้ผมยังงงว่าเงียบ ไม่ส่งกำลังใจให้นักเตะกันหน่อย ไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอ สำหรับสมาคมฟุตบอลไทย มีแค่มาดามแป้งที่เขาเป็นผู้จัดการทีมออกมาพูดเท่านั้นน่ะ ผมมองว่าเฮ้ยฝ่ายบริหารจริงๆต้องออกมาพูดบ้างเลย ไม่ใช่เงียบแบบนี้นะ เออ เดี๋ยวรอดูจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะครับ รอติดตามแล้วกัน ส่วนทีมชาติไทยของเราก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่เอสโตเนีย ก่อนจะเดินทางไปที่เอสโตเนียเนี่ย เขาก็มีการฝึกซ้อม ก่อนด้วยที่จอร์เจียอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ฝึกซ้อมตามปกติ เน้นปรับตัว เน้นเรื่องพละกำลัง เล่น small size ฝึกซ้อม หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ขณะที่จักริดรับตระกูลนะครับ นักเตะทีมชาติไทยก็บอกว่าเกมที่ผ่านมาที่แพ้จอร์เจีย แปดต่อศูนย์ เนี่ย มันเป็นเกมที่ยาก เขาลงไป สิบห้า นาที เป็นเกมที่กดดัน แล้วก็ยังมีอะไรที่ต้องแก้ไขเพื่อทำให้ดีขึ้น และหวังว่าเกมกับเอสโตเนียจะดีขึ้น การดวลกับคาวาสเคเลียรู้อยู่แล้วเป็นนักเตะระดับท็อป แล้วก็สู้อย่างเต็มที่ ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดแล้ว ก็แพ้ก็ขอโทษด้วย และยังมีเกมกับเอสโตเนียทุกคนยังพร้อมสู้และหวังจะทำผลงานได้ดีกับเอสโตเนียที่มีอันดับ ranking ใกล้เคียงกับเรานะครับ เดี๋ยวไทยเราจะเดินทางไปที่เอสโตเนียในคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม หรือเช้าวันที่ สิบสี่ เวลาตีห้า แล้วก็เดี๋ยวเจอกับเอสโตเนียนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา ห้าทุ่มนะครับ ที่สนามณอาเลอคอกอารีนาก็ติดตามกัน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่มาอัปเดตนะครับ จากนั้นขยับไปดูนี่กันหน่อยนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเชื่อว่าเป็น เป็นทีมชาติที่แฟนบอลชาวไทยดู แฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจ เพราะว่าฟุตบอลไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเรามีสายสัมพันธ์ที่ดี เรามีนักเตะไทยไปค้าแข้งญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายนะครับ ปัจจุบันก็มีสุภโชคกับเอกนิษฐ์ก่อนหน้านี้มีชนาธิปธีรทร พูดง่ายๆว่าฟุตบอลญี่ปุ่นให้อะไรกับฟุตบอลไทยเยอะ ให้เห็นถึงว่าเฮ้ยส่งนักเตะไทยไปเนี่ยได้การพัฒนา และตอนนี้ทีมชาติญี่ปุ่นเขาก้าวไกลไประดับโลก เขาสะเทือนโลกเป็นที่เรียบร้อยครับ เขาอุ่นเครื่องแต่ละนัดเขายิงกระจาย และฟีฟ่าเดย์หนนี้ถึงแม้ว่า เขาจะมีฟุตบอลโลกในปีหน้ารออยู่ เอ้ย ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรออยู่ในเดือนหน้า ซึ่งคุณภาพของญี่ปุ่นใช้ชุดเล่นเจลีกก็ชนะได้ แต่เขาไม่ประมาทเขาจัดเต็มตลอด ญี่ปุ่นอุ่นเครื่องล่าสุดถล่มแคนาดา สี่ ประตูต่อหนึ่งครับคุณผู้ชม line up ที่ญี่ปุ่นเอามาเล่น คือนักเตะที่มาจากยุโรปทั้งนั้น ถึงแม้ว่านักเตะเหล่านี้ต้องต้องกลับไปยุโรปมีโปรแกรมเหนื่อยล้าเขาไม่สนเขาเรียกมาสโมสรต้องปล่อย คุณดูครับ อาโอทานากะ วาตารุเอนโด จุนยะอิโตะ มินามิโนะ เกตะนากามูระอย่างนี้ ยูยะอาซาโนะ โทมิยาสึ พวกนี้คือเล่นระดับท็อปของยุโรปหมด เอนโดลิเวอร์พูล โทมิยาสึอาร์เซนอล สำรองเนี่ย มีโมริตะ อายาเซอุเอดะ ฮาตาเตะ ก็คือเล่นยุโรปหมดคูโบะแบบนี้เขาเรียกมาครับเขาให้ความสำคัญกับทีมชาติ และตอนนี้ญี่ปุ่นไปไกลจริงๆ กระแสทีมชาติญี่ปุ่นโหดมากคุณผู้ชม นอกจากจะถล่มแคนาดาไป สี่ ประตูต่อหนึ่งแล้วใช่ไหมด้วยรูปเกมที่ญี่ปุ่นเหนือกว่าอย่างชัดเจน ก่อนหน้านี้เขากดเอลซัลวาดอร์ หกศูนย์ ชนะเปรู สี่หนึ่ง ชนะเยอรมัน สี่หนึ่ง ชนะตุรกี สี่สอง ห้าเกมหลังสุดในเกมอุ่นเครื่องญี่ปุ่นจัดเต็มทุกเกม และเขาชนะรวดทุกนัด ยิงได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตู เฉลี่ยนัดละ สี่จุดห้า ประตู ตอนนี้เขาไประดับโลกแล้วครับคุณผู้ชม เพราะเขาให้ความสนใจ ให้ความจริงใจกับทีมชาติ และเขาพัฒนาลีกอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เป็นแค่คำพูดสวยหรูครับ สุดท้ายฟุตบอลจะพัฒนามันต้องเกิดจากการลงมือทำ และญี่ปุ่นเขาทำให้เห็นว่าทำได้ สรีระรูปร่างก็พัฒนากันได้ เมื่อก่อนญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้เก่ง แต่ตอนนี้เขาเก่งมาก เพราะเขามีการพัฒนาอย่างชัดเจน คุณผู้ชม ชนะเยอรมันได้ นักเตะไปยุโรปมาจากยุโรปทั้งหมด มันเป็นอะไรที่สุดยอด ญี่ปุ่นนี่คือตัวอย่างที่ดี เราเรียนรู้อะไรจากเขาได้ เราไปดูงานกับเขาบ่อย เอามาปรับใช้บ้าง ไม่ใช่ไปดูไปเที่ยวเฉยๆ เข้าใจไหม ผมว่ามันเป็นอะไรที่ที่เนี่ยใกล้ตัวเราอะ เออ เขาไปได้ไกลจริงๆ ดูญี่ปุ่นแล้วต้องยอมรับว่ามันก็เป็น สิ่งที่เขาทำงานหนัก ทำเขาจริงจังมา มันก็เป็นผลลัพธ์แบบนี้ครับคุณผู้ชม ส่วนไทยเราทำแบบเดิมผลลัพธ์ก็เป็นแบบเดิมประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ คลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ และที่สำคัญแนะนำนี่เลยครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาท ซื้ออย่างไปซื้อสิไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ